สวัสดีครับวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับการสร้าง nav menu นะครับหลังจาก อี พี หนึ่ง เราสร้างตัว banner แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น อี พี สอง นะครับเราจะมาสร้าง nav menu หรือว่า navigation กันนะครับลักษณะก็จะเป็น แบบนี้นะครับอขอซูมเข้าไปนิดหนึ่ง แบบนี้นะครับประกอบไปด้วยหน้าหลัก ชื่อเมนูนะครับก็ประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็คลิกไปที่ ไฟล์งานเก่าของเรานะครับหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมครับให้สร้างกรุ๊ปนะครับที่ create new group ขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อตรงนี้ว่า nav nav แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เหมือนเดิมครับก็ให้ไปที่ เมนูที่สองตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกไปที่ Rectangular Marquee Tool ตัวนี้นะครับเหมือนเดิมครับคลิกไปที่ Style Fix Size ครับ ตั้งเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับงานของเราแล้วก็ตั้งตรงนี้ให้เป็นสัก ห้าสิบ นะครับอ่า เพราะว่าเราจะตั้งความสูงของเมนูของเรา ห้าสิบ ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ ให้คลิกเหมือนเดิมนะครับตรงเส้นที่เราเส้นไกด์ที่เราได้สร้างไว้แล้วคลิกลงไปหนึ่งครั้งแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้คลิกตรงกลางไม้บรรทัดแล้วก็ลากเส้นไกด์ขึ้นมาวาง แบบนี้นะครับ แล้วก็กด คอนโทรล ดี เพื่อ ให้เส้นหายไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เหมือนเดิมครับให้เรามาที่เมนู ตรงนี้นะครับ ที่ Rectangle Tool ตัวนี้นะครับ เราจะใช้เป็นสี่เหลี่ยมเลยก็ได้นะครับหรือจะใช้เป็น radius ก็ได้แล้วแต่นะครับตามความเหมาะสม แต่ในที่นี้ผมจะใช้เป็น rectangle นะครับก็คือสี่เหลี่ยมไปเลยนะครับคลิกลงไปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับตัวกรุ๊ปก็อย่าลืมกดลูกศร ลงแบบนี้เพื่อที่จะให้เปิด ไฟล์โฟลเดอร์ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วค่อยวาดลงไป แบบนี้ เสร็จแล้วก็ ปล่อยได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราต้องการที่จะใส่สีอะไรนะครับก็คลิกไปที่ตัวเชฟที่เราวาดนะครับก็ถ้าเราจะเปลี่ยนสีก็ทำได้สองวิธีนะครับวิธีที่หนึ่งนะครับก็ให้มาดูที่แถบด้านบนตัวนี้นะครับก็ไปที่ตัว fill นะครับหลังจากนั้นก็เลือกสีที่ต้องการ นะครับ เราต้องการสีอะไรนะครับก็ให้คลิกที่สีได้เลย นะครับแบบนี้ หรือวิธีที่สองนะครับก็ให้ดูปุ่มตรงกลางตรงนี้แล้วทำการ double click นะครับตรงนี้ไปสีตรงนี้ก็จะแสดงผลมาเช่นเดียวกันนะครับก็เลือกสีที่เราต้องการได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตอบโอเค นะครับ ต่อไปนะครับผมจะทำให้ตัวนี้มีมิตินะครับขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง นะครับก็ผมจะทำการ ดึงตัวนี้ นะครับมาวางตรงที่เราสร้าง layer ตัวนี้เพื่อเป็นการ duplicate ขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะครับแล้วผมจะทำการ double click ลงไป แล้วก็จะลดสีลงเพื่อให้มันมีความสว่างเล็กน้อยนะครับ แล้วตอบโอเคลงไป นะครับแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะ อ่ามันจะมีตรงกลางตรงนี้เห็นไหมครับก็ให้ดึงเส้นไกด์ขึ้นมาวางระดับตรงกลางตรงนี้แล้วเราก็ย่อ layer ด้านบนให้เหลือแค่ครึ่งหนึ่งตรงกลางแบบนี้แล้วก็ติ๊กถูกลงไปแบบนี้นะครับ โอเค นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการลด opacity นะครับตัวด้านบนตัวนี้นะครับคลิกไปที่ layer แล้วไปที่ opacity ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการย่อสักเล็กน้อย สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะโอเคนะครับ อ ลองดูประมาณนี้โอเค หลังจากนั้นนะครับเส้นตรงนี้เราสามารถที่จะดึงกลับคืนไปก็ได้นะครับหรือไม่ดึงก็ได้แล้วแต่ในที่นี้ผมจะขอดึงกลับไปนะครับเพื่อที่จะได้เห็นงานของเราอย่างชัดเจนนะครับ ผมจะขอลด opacity ลงอีกสักเล็กน้อยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังจะเข้มไป สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วนะครับสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะทำให้เมนูของเราเนี่ยมีมิติมากขึ้นนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะพิมพ์ เมนูต่างๆนะครับก็คือหน้าแรกเกี่ยวกับฉันแล้วก็เมนูในที่นี้ผมจะทำการ copy ข้อความนะครับเพราะว่า เพื่อที่จะไม่ให้คลิปยาวจนเกินไป นะครับ แต่ก็ขอให้นักศึกษาพิมพ์ไปได้เลยนะครับ จะกลับไปที่เมนูนี้นะครับวิธีการพิมพ์ข้อความนะครับก็ ให้มาที่เมนูนี้เหมือนเดิมนะครับคลิกที่ตัว T ตัวนี้นะครับแล้วก็คลิกไปพื้นที่ว่างก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ให้พิมพ์ได้เลยนะครับแต่ผมทำการคัดลอกมาแล้วผมก็จะ ทำการผ่านแบบนี้นะครับ ก็ให้นักศึกษาพิมพ์ข้อความตามนี้นะครับ ก็วางตำแหน่งตามความเหมาะสมนะครับ มานี้แล้วกัน คราวนี้ถ้ามันเราสังเกตแล้วไม่กึ่งกลางนะครับก็ให้ดึงข้อความนะครับลงมาด้านล่างระหว่างกลางตัวด้านบน ก็คือตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวเต็มนะครับตัวนี้จะเป็นตัวครึ่งเดียวนะครับให้คลิกที่ตัวเต็มแล้วกดชิปที่คีย์บอร์ดค้างไว้คลิกไปที่ข้อความครับ อ่าแล้วไปที่ตัวนี้ครับ จัด อ่ามันจะได้จัด ข้อความกับพื้นหลังให้กึ่งกลางนะครับคลิกไปที่ตัวนี้อ่าหลังจากนั้นเมื่อได้กึ่งกลางแล้ว ก็ ให้ทำการดึงข้อความขึ้นไปด้านบนเหมือนเดิม นะครับแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้น เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ข้อความตรงนี้นะครับก็ให้นักศึกษาพิมพ์เป็นแถวเดียวนะครับเพื่อความรวดเร็วแล้วใช้วิธีการ เคาะ space bar นะครับในที่นี้ผมกำหนดเคาะ space bar ไปที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เคาะด้วยกันนะครับก็จะเว้นระยะห่างได้ สวยงามเลยทีเดียวนะครับทำการพิมพ์เป็นแถวเดียวเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำตัวนี้ขึ้นมาก็คือตัวเส้นตัวนี้นะครับเพื่อ วัดกึ่งกลางระยะห่างนะครับ ผมจะขอซูมไปที่ navmenu สักเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะเห็นงานได้อย่างชัดเจน ไปสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ใหญ่ไปนะครับเอาสักหนึ่งร้อยหกสิบแล้วกัน อ่ะโอเคน่าจะพอดีนะครับ ก็ซูมประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบนะครับก็น่าจะพอดีแล้ว อ่าใหญ่ไปอีก ห้าสิบอ่าห้าสิบแล้วกัน ก็ซูมไปสักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ไปที่เมนูที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ไปที่ตัวที่ สิบแปด นะครับก็คือสี่เหลี่ยมที่เราวาดเหมือนเดิมนะครับแต่คราวนี้เราจะไม่เลือกสี่เหลี่ยมเราจะไปเลือก line tool ตัวนี้นะครับคลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วทำการวาดลงไปนะครับ กดชิปค้างไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้เป็นเส้นตรงนะครับคลิกวาดลงไปพอประมาณแบบนี้ เสร็จแล้วก็ปล่อยนะครับแบบนี้ เดี๋ยวผมจะขอ ซูมเข้าไปอีกนะครับเพื่อที่จะให้เห็นเส้นเห็นเส้นนะครับได้อย่างชัดเจนสักสามร้อย ประมาณนี้ ขอเลื่อนสักเล็กน้อย อ่าโอเค ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมครับทำการเปลี่ยนสีนะครับ เมื่อคลิกตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ดับเบิลคลิกตรงนี้ลงไปนะครับ คราวนี้ก็จะเลือกเป็นสีขาวก็ได้นะครับ แต่ผมจะขอเลือกเป็นสีเทาๆหน่อยไม่ขาวมากนะครับเพื่อที่จะทำให้มันดูมีมิตินะครับ ประมาณนี้ อ่าเสร็จแล้วก็ให้ไปที่เมนู Effect ครับ เลือก Drop Shadow ครับ เพื่อที่จะให้มันมีเงา แล้วเลื่อนตัวนี้ให้เป็นศูนย์นะครับ เพื่อที่จะให้มันครอบคลุมทั้งหมดเลย แล้วกดปุ่มโอเคครับ อ่าโอเค แล้วก็ให้กดปุ่มที่คีย์บอร์ดนะครับ เลื่อนลูกศรขึ้นลงนะครับ แบบนี้อ่าประมาณนี้แล้วกัน น่าจะพอดีแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะดึงเส้น เส้นไกด์ตรงนี้ลงมานะครับ วางกะระยะขอบของเมนูอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ด้านบนก็ประมาณเอานะครับ ไม่ต้องเป๊ะด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ ก็ประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วนะครับโอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะขอย่อไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนะครับ โอเค เลื่อนตรงนี้มาอ่ะโอเคนะครับ หลังจากนั้นผมจะทำการดึงเส้นไกด์ก่อนก่อนที่จะวางตัวเส้นนะครับ เพื่อที่เราจะได้จัดตำแหน่งของข้อความได้อย่างชัดเจนตอนที่เราตัดนะครับ ผมก็จะขอดึงเส้นไกด์ทางด้านซ้ายนะครับอ่ะวางประมาณนี้อ่ะแล้วก็ดึงมาครับ ให้พอดีเลยนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับตามความเหมาะสมตรงนี้เส้นนี้ผมจะขอดึงไปด้านหน้านิดหนึ่งแบบนี้อ่าเส้นนี้ก็เช่นเดียวกัน เพื่อที่เราจะได้ตัดได้อย่างง่ายนะครับชัดเจน ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน เลยมานิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับอืมอืมโอเคเรียบร้อยครับ คราวนี้ต่อไปครับเดี๋ยวเราจะวางเส้นตัวนี้นะครับ ให้ดูเหมาะสมนะครับ ก็เลื่อนเมาส์คลิกแล้วกดชิปค้างไว้นะครับ เลื่อนให้ดูเหมาะสม น่าจะประมาณนี้อ่าน่าจะโอเคแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทำการคัดลอกนะครับ ดึงมาใส่ layer ตรงนี้นะครับ ดึงเหมือนเดิมคลิก แล้วกด shift ค้างไว้นะครับ เพื่อที่จะให้มันเป็นเส้นตรงนะครับ ก็วางประมาณตรงกลางนะครับอ่าเหมือนเดิมครับ ดึงมา แล้วก็คลิกกด shift ค้างไว้ แล้วก็ดึงมาวางประมาณตรงกลางอ่ะเหมือนเดิมครับ ดึงมาลากใส่ กดชิปเข้าไป แล้วก็ดึงลากมาวางประมาณตรงกลาง เหมือนเดิม คลิก Move to นะครับ กดชิปค้างไว้แล้วก็ดึงมา ประมาณตรงกลางแบบนี้ โอเคนะครับ เสร็จแล้ว ข้อความสุดท้ายนะครับ เราจะใส่ก็ได้นะครับ หรือไม่ใส่ก็ได้ ก็น่าจะไม่ต้องใส่ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเค ก็ให้เราดูตรวจทานอีกเล็กน้อยนะครับ ว่าเหมาะสมไหมนะครับ อืม โอเค โอเคครับ หลังจากนั้นเมื่อเราได้ตรงนี้แล้วนะครับ ตรงที่เราสร้างเส้นขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็น layer หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งหมด ห้า เส้นเดียวกันนะครับ ก็ย่อมานะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นผมจะทำการสร้างกลุ่ม ซ้อนกลุ่มไปในเมนู nav bar นะครับ โดยทำการกดคลิกตัวนี้แล้วกด shift ค้างไว้เลือกทั้ง ห้า เส้นนะครับ แล้วกด Ctrl G ก็ได้นะครับ ซี ที แอล แอล แล้วก็ตัว G หรือคลิกไปที่ตัวนี้ก็ได้ Create กลุ่มนะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่ไม่เข้าไปซ้อนนะครับก็ให้เปลี่ยนชื่อเป็นเส้นแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้กดคลิกแล้วกดชิปค้างไว้เลือกทั้งหมด แล้วลากไปใส่แล้วปล่อยนะครับ มันจะเข้าไปอยู่ภายในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าเส้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองปิดตาดูนะครับ เส้นก็จะหายไปแล้วนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นก็ให้กลับไปคลิกตัว nav ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะสร้างนะครับตัว hover กันนะครับตัว hover เหมือนเดิมครับ ก็ให้ไปที่สร้าง create ตัวนี้มาเหมือนเดิม new group ขึ้นมาขอโทษทีนะครับ ลบไปก่อนมันจะสร้างคลิกไปที่เส้นนะครับให้ให้อยู่ภายใต้ตัว nav แล้วไปที่ create group มาแล้วครับโอเคตรงนี้ให้คลิกแล้วตั้งชื่อว่า hover นะครับ S O V E R นะครับ hover ตัว hover เหมือนเดิมครับก็ต้องเปิดตัวสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ตัว hover ทางนี้เดี๋ยวครูจะใช้ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ตัวที่เป็น round legend นะครับ ก็คือจะมีลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับ เมื่อนำเมาส์ไปชี้มันก็จะขึ้นตัวนี้ขึ้นมานะครับ วิธีการนะครับ ขอกลับไปตัวนี้นะครับ ก็ให้เราไปเลือกตัวนี้ นะครับ แล้วก็วาดตามตำแหน่งที่เราได้สร้างเส้นไกด์ไว้นะครับ หรือใครอยากจะปรับตามความเหมาะสมได้นะครับ ตัวนี้อาจจะดึง อ่ามันจะดูอาจจะห่างตัวเส้นนี้ไปหน่อยนึงนะครับ แล้วก็อาจจะดึงถอยไป อ่าประมาณนี้นะครับก็ได้แล้วแต่นะครับตามความเหมาะสมเลย ให้อิสระได้เลยนะครับ ไม่ไม่ไม่จำกัดนะครับ อาจจะดึง ไปตามความเหมาะสม สักเล็กน้อยประมาณนี้ เดี๋ยวครูขอจัดอีกเล็กน้อยนะครับ มันก็จะบีบตัวนี้ไปผมครูก็จะขอดึงสักเล็กน้อย อืม อืม อืมโอเค ประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ คงจะ ดูบีบตัวอักษรไปเล็กน้อยนะครับ มันก็จะทำให้ไม่สวยงาม นะครับ ประมาณนี้ ก็ไม่ต้องวัดนะครับ ให้ประมาณด้วยสายตานะครับ ก็ หรือถ้าใครอยากวัดก็ได้นะครับ ก็ให้อิสระนะครับ แต่ในที่นี้ครูจะทำอย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าวัดก็คงจะนานแน่นอน ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้คลิกที่ตัวนี้นะครับแล้วอยู่ภายใต้ hover แล้วก็ทำการคลิก ซ้ายนะครับ ลงไปหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อที่ เราจะไปปรับ radius ตัวนี้นะครับ ในที่นี้ครูจะปรับสัก สิบ ก็พอนะครับ radius เปลี่ยนใจละ ขอ แปด แล้วกันนะครับ ปรับ radius แค่ แปด คลิกลงมา อ่า ตัวนี้ ก็ยังเป็นสีนี้ครูจะทำการลบไปก่อนนะครับ และทำการวาดขึ้นมาใหม่เองนะครับ ก็ให้ทำการ ซูมเข้าไปเลยนะครับ เยอะๆสัก สองร้อยห้าสิบ อ่า เพื่อที่จะได้เห็นตรงนี้ได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ก็ทำการวาดลงไปได้เลยนะครับ แบบนี้ อ่า เห็นไหมครับ ไม่ให้เกินเส้นนะครับ เพราะว่าเวลาเราตัดจะไม่สวยนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเปลี่ยนสีนะครับ ก็ดับเบิลคลิกตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเลือกสีตรงนี้จะเลือกได้เยอะมากกว่าที่ไปเลือกด้านบนนะครับ ในที่นี้ผมจะขอเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงน่าจะตัดกันโอเคสวยงามนะครับ ขอเป็นสีนี้แล้วกัน คลิกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นี้โอเค น่าจะโอเคแล้วนะครับอ่าโอเค สีนี้ อืม ก็เหมือนเดิมครับ เราจะคัดลอกก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าคัดลอกแล้วบล็อกมันอาจไม่เท่ากันนะครับ ในที่นี้ก็จะให้วาดลงไปเลยนะครับ วาดขึ้นมาใหม่ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง แบบนี้อ่านะครับ ตัวที่สองจะเห็นว่ามันอาจจะเลยขอบนะครับ เดี๋ยวเราซูมไปอีก นะครับสักสามร้อย โอเคอ่าได้อยู่นะครับ หรือกด alternate แล้วหมุนลูกกลิ้งก็ได้นะครับซูมเข้าไปเยอะๆอ่าโอเคแบบนี้นะครับ โอเคครับสังเกตว่ามันเลยนิดนึงนะครับตรงนี้พอดีเดี๋ยวเรามาปรับแต่งทีหลังนะครับเดี๋ยววาดให้เสร็จก่อนเดี๋ยวมาปรับแต่งทีหลังได้นะครับก็ วาดไปเลย ประมาณนี้ไม่ให้เกินเส้นนะครับ เพราะเวลาเราตัดมันจะ มีผลอ่าถ้ามันเลยตรงนี้ปล่อยไปนะครับเดี๋ยวมามาปรับทีหลัง นะครับ วาดลงไปให้ครบก่อน ด้านบนก็อาจจะเลยเดี๋ยวมาปรับอีกนะครับไม่เป็นไร แล้วปั๊มรูปตรงนี้ก็ โอเคไม่ถึงไม่เป็นไรมาปรับทีหลังได้นะครับเล็กน้อย ตรงนี้ก็วาด อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาปรับให้มันตรงขอบพอดีไม่ให้มันเกินไม่ให้มันเลยอะไรนะครับก็ให้คลิกไปที่ move to นะครับ เดี๋ยวจะขอซูมเข้าไปอีกนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ให้เราทำการ ดึงเส้นไกด์ขึ้นข้างได้นะครับนิดหนึ่งอ่าแบบนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับมันก็จะเลยขอบไป ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับเราก็คลิกย่อได้ไหมอ่าถ้าคลิกย่อไม่ได้ นะครับ อ่าติ๊กถูกก่อนนะครับ คลิกย่อไม่ได้แล้วก็ให้ดึงเส้นไกด์ เลื่อนไปข้างหน้านิดนึงเพื่อให้มันพอดีนะครับอ่า ก็พอดีแล้วนะครับเลื่อนมาตัวนี้ ก็ให้คลิก นะครับวัตถุที่ layer เลยเลยมันก็จะมีเส้นล้อมรอบถ้าเส้นตัวนี้ไม่ล้อมรอบนะครับให้ไปคลิกที่ Show Transform ตัวนี้นะครับอ่ะ มันไม่โชว์เราก็คลิกตรงนี้ให้มันโชว์นะครับแล้วเราก็เลื่อนมา ให้พอดี ติ๊กถูกนะครับอ่า ถ้าไม่พอดีเราก็ดึงเส้นไกด์กลับคืนก็ได้นะครับเพื่อให้พอดีอ่านี้ ตรงนี้น่าจะเลยก็ดึงมาฝั่งนี้ อ่าหรือถ้าดึงไม่ได้นะครับถ้าดึงแล้ว มันย่นไปแล้วก็ดึงเส้นไกด์กลับคืนมาแบบนี้นิดหนึ่งอ่าโอเค ตรงนี้ต้องละเอียดนะครับถ้าไม่ละเอียดเวลาตัดมันจะไม่สวยเลยครับมันจะแหว่งนะครับ คลิกที่ layer ตัวนี้นะครับ ก็ไปดึงเส้นไกด์แล้วกันนะครับจะง่ายกว่า ไปชี้ไปที่เส้นไกด์แล้วก็ดึงนิดเดียวไม่เยอะนะครับตรงนี้ต้องซูมไปเยอะพอสมควรนะครับ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันดึงเส้นไกด์มาฝั่งนี้ อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับ อ่าคราวนี้ในเรื่องของเส้นนะครับดูเส้นอ่าเอายังเหลืออีกอันนึง เอาอันนี้เรียบร้อยแล้วอันนี้เรียบร้อยเสร็จแล้วคราวนี้ในเรื่องของเส้นนะครับจะเห็นว่ามันยังจะไม่สมดุลนะครับก็ ให้คลิกไปที่กรุ๊ปของเส้นนะครับตรงนี้แล้วกดลูกศรที่คีย์บอร์ดได้เลยครับกดลงไปแบบนี้อ่านะครับ น่าจะโอเคแล้วอีกสักครั้งหนึ่งอ๋อดึงอ่าประมาณนี้นะครับ สามารถดึงแบบนี้ได้ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะลองยุบสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ในเรื่องของ hover เห็นไหมครับอ่ามันก็จะอยู่ภายใต้โฟลเดอร์แล้วนะครับ เวลามาแก้งานมันก็จะแก้ได้ง่ายนะครับ คราวนี้ เราจะมองไม่เห็นข้อความนะครับ ดังนั้นเราจะเลื่อนตัวนี้นะครับมาไว้ด้านล่างข้อความนะครับ ก็โดยคลิกตัวที่กรุ๊ป hover เลยลากมาเลื่อนมานะครับ ให้อยู่ระหว่างตัวหนังสือของเราแล้วก็ปล่อยปุ๊บเห็นไหมครับอ่ามันก็จะขึ้นตรงนี้แล้วเห็นไหมครับอืม hover เสร็จแล้วผมก็จะทำการลดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหมือนเดิมครับอ่าเพื่อให้เต็มโอเคเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับอ่าเวลาเราตัดไปทำ hover จะได้สวยงามนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับสำหรับการสร้างเมนูนะครับสำหรับคลิปนี้ครูหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็คงเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ